สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมในช่อง NKgaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revolution Mobile เช่นเคย สำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวในส่วนของสายอาชีพ Sword Saint หรือว่ากระบี่ สำหรับการลงหอสกายโดยเฉพาะนะครับ สำหรับการลงหอสกายนะครับ สายที่ผมใช้นะครับจะเป็น Dragonic นะครับ สาย Dragonic เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ buff เอลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Limit HP Attack หรือว่า damage ที่ทำต่อ monster ของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้น แต่เป็นสายที่ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะไม่ใช่หน้าที่ในการทำ DPS เลย แต่จะเป็นหน้าที่ในการ Support เอลเช่น stun รวบมอน หรือว่าการที่กางโซนให้เอลเนี่ยสามารถที่จะตีแรงขึ้น โดย skill นะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 เซตด้วยกัน เซตแรกคือเซตสำหรับการลงในชั้นธรรมดา เซตที่ 2 จะเป็นการลงในชั้นที่มีบอส ชั้นที่มีบอสเนี่ยบอสจะเกิดทุกๆ 5 ชั้น เช่น 260 265 270 อย่างเงี้ยจะมีบอสเกิด ก็จะ build skill ไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับการเจอ monster ก็จะบิวอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะมี 2 แบบด้วยกัน แบบที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบที่เอาไว้สำหรับการเจอบอส แบบการเจอบอสนะครับ ผมก็จะเอาในส่วนของสถานะฉีกขาดเนี่ยไป 10 เอาโล่ไป 15 boost Attack และ Heal Elf ไป 15 แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Max HP L นะครับ อันนี้อัพที่เหลือครับ เหลือเท่าไหร่ก็อัพเท่านั้นเลย สำหรับ skill นะครับ ก็จะเน้นไปในทางของการ stun นะครับ เป็นส่วนใหญ่เลย stun หมดเลยทุก skill ที่เอาไปนะครับ 4 skill เนี่ย แล้วก็เอาเป็นกลางโซนนะครับ เพื่อที่เวลาเราครอบโซนนะครับ เอลของเราจะตีแรงขึ้น ตอนนี้ skill ผมอยู่ที่ 2171 ก็คือเอลเขาจะได้ Attack เพิ่มขึ้นมาภายใน 5 วิ แต่เอลต้องอยู่ในโซนนะครับ เวลากลางโซนเนี่ยต้องกางให้คุมเอลทั้ง 3 ตัว แล้วก็ในส่วนไร้พ่ายนะครับ ก็จะเอาเป็น stun ไปนะครับ ก็คือเน้นในการทำปิดลมให้ได้เยอะที่สุด การที่เรา stun บอสบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีหลอดปิดลมอยู่ข้างบนเนี่ย ถ้าเรา stun จนหมดหลอดตรงนั้นอ่ะ บอสก็จะติดปิดลม สถานะปิดลมเราสามารถที่จะทำ damage ได้รุนแรงขึ้น อันนี้ก็คือ build แรกนะครับ ส่วน build ที่2นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับในส่วนของโล่เนี่ยเอาไปแค่1แล้วก็ Max HP L อาจจะเอามาแค่ 5 ที่เหลือนะครับ ไปยัดในส่วนของการทำ damage นะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะฉีกขาดเนี่ยได้รับ damage แรงขึ้น แล้วก็มาในส่วนของการ boost damage และ heal ของเอล ก็จะอัพไปเต็มเลย ในส่วนของ skill นะครับ ก็จะเปลี่ยนฟันฉับไวเนี่ยเราจะเอาออก แล้วเอาเปลี่ยนเป็นมังกรพิโรธเข้าไป เพื่อทำ damage AOE พอ monster ค่อนข้างเยอะการที่เราเอาท่า AOE ไปเราก็จะได้ประสิทธิภาพของ skill ได้มากขึ้น แล้วก็ในส่วนไร้พ่ายนะครับ ผมจะเอาเป็นเพลงกระบี่ที่ 22 ไป หรือว่าคือคลื่นดาบฟ้าทลายนั่นเอง skill เนี้ยก็จะปักดาบใส่คู่ต่อสู้ที่เรา mark ไว้ครับ หนึ่งเป้าหมาย แต่ว่าเวลาดาบตกลงมาน่ะเป้าหมายที่อยู่รอบๆของเป้าหมายที่เรา mark อ่ะเขาก็จะโดน damage ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาการเล่นเนี่ยก็คือเน้นรวบมอนมาให้อยู่เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ยัด skill ไปรวมถึงการใช้ไร้พ่าย ก็จะโดนทุกตัวที่เรารวบมาได้นะครับ อันนี้ก็คือการจัด skill นะครับในการไต่หอสกายนะครับทั้ง 2 รูปแบบเลยก็คือการเจอกับ monster ธรรมดา และก็การเจอกับบอส เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างเกมจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยแล้วก็เป็นตัวอย่างเกมจริงเพื่อที่จะให้เห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับหอสกายนะครับผมก็อยู่ที่ชั้น 265 นะครับ BP สำหรับหอสกายก็คือ 166,000 กว่า แต่ว่า BP ตัวละครผมอยู่ที่ 156,000 กว่า ต่างกันประมาณ 10,000 ให้เรานะครับไปยืมเอลนะครับของ top tier เซิร์ฟเราเนี่ย เรา add เพื่อนเข้าไป แล้วเราไปยืมเอลมา 1 ตัว โดยเอลที่เรายืมนะครับ จะเป็นเอลที่เป็น damage นะครับ อย่างของผมเนี่ยในเกมนี้ผมไปยืมเอลที่เป็นซากุระของกฤษดามา ซึ่งก็เป็น top tier นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Star Boom นะครับ หน้าที่ของเราก็คือการ support เอลครับผมทำให้บอสติดปิดลมได้มากที่สุด แต่สังเกตนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยปิดลมแค่ตัวเดียวนะครับ มี 3 ตัวแต่ผมจะปิดลมทีละตัว เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราปิดลมทั้ง 3 ตัวนะครับ เวลาที่ monster เขา หายจากการปิดลมแล้วเขาใช้คลื่นน้ำระเบิดเนี่ยหรือว่า ulti ของเขาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรับ damage ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเราเล่นแบบนี้ค่อยๆ ปิดลมไปเรื่อยๆทีละตัวนะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะยื้อเวลานะครับ แล้วก็ประคองเกมได้จนจบเกมครับ ดูจังหวะที่ว่า monster จะเป็นคลื่นน้ำระเบิดนะครับ ถ้าจังหวะไหนเราเลือดน้อยเนี่ย ผมก็จะกดโล่เพื่อที่จะต้านทาน damage ก็จะไม่ตายนะครับ แต่ตอนไหนที่เราเลือดเยอะเนี่ยเราก็รับไปเลย เพื่อที่จะ save skill ไว้ มุมขวาบนนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าซากุระเนี่ยทำ damage ไป 3 ล้านแล้วนะครับ 79%ส่วนตัวละครเนี่ย ทำ damage แค่ 13% เอง เพราะฉะนั้นสายเนี้ยมันคือสายที่เรา sup เอลอย่างเดียวเลยครับผม มาดูในชั้นถัดไปนะครับ อันนี้ผมก็เล่นวันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เอลที่ผมยืมมาก็เป็นซากุระนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นซากุระของสมอกิต ซึ่งก็ BPL เนี่ยก็น้อยกว่าหลายพันเลยครับ ประมาณ 5,000 ได้ เทคนิคการเล่นนะครับ เราก็พยายามที่จะมาตีตัวที่เป็น damage นะครับ ก็คือตัวยิงไกลเนี่ย แล้วก็พยายามรวบมอนนะครับ ให้เป็นกลุ่มเดียวกัน แต่อย่างในเกมนี้ครับอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เนื่องจากมีตัวข้างหลังนะครับ ยืนยิงฟรีอยู่ นะครับพยายาม stun มอนนะครับ ให้เป็นกลุ่มก้อน อย่างผมก็กลับไปนะครับตีตัวที่มันยิงฟรีนะครับ แล้วก็พยายามรวบมาให้มอนกลายเป็นก้อนเดียวกัน เวลาเล่นนะครับ เราก็สังเกตไลท์ไพ่เอลของเราด้วยนะครับ อย่างเช่นซากุระเนี่ย ไลท์ไพ่ของเขาเนี่ยจะทำ damage เป็น AOE แล้วก็จะ stun มอน 3 วิด้วย รวมถึงจะเพิ่ม heal เพราะฉะนั้นเวลาที่ซากุระครับเขา ulti หรือว่าไลท์ไพ่เนี่ย เรามี skill CC อยู่เราอย่าไปกดใช้ ไม่งั้น CC มันก็จะทับกัน ก็จะเสียประสิทธิภาพไป ให้รอให้ skill ซากุระหมดก่อน แล้วเราค่อย stun ครับผมสำหรับเอลนะครับที่ผมยืมเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นซากุระนะครับ ถ้าเพื่อนที่เรามีเนี่ยเขาไม่มีซากุระเนี่ยก็อาจจะเป็นเฟมี่ แต่ว่าถ้าเกิดลงบอสนะครับบอสถ้าเป็นบอสตัวเดียวนะครับ อาจจะใช้เป็น dark อย่างนี้ก็ได้ สำหรับพรคิงนะครับ ก็แนะนำให้เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็อันไหนก็ได้ครับที่เราสุ่มมาได้หรือว่าที่เพื่อนๆพอใจนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ว่ามีแนะนำอันนึงก็คือตั้งใจแรงกล้านะครับ อันนี้จะทำให้เอลเราเป็นอมตะ10วินะครับ จะเห็นว่าเกมที่ผมรีวิวไว้เมื่อสักครู่เนี่ยพันนิ่งของผมเนี่ยตายหลายรอบแล้ว แต่ว่าเขาไม่ตายเพราะว่ามันติดอมตะ10วิ แล้วก็สามารถที่จะพลิกกลับมาเลือดเต็มได้ หรือว่าเลือดครึ่งหลอดได้ เนื่องจากว่าเขาสร้างเกาะจากไร้พ่ายใช่ไหมแล้วก็มีซากุระไร้พ่ายต่อช่วยฮิวอีก แล้วก็โฮลี่ช่วยฮิวอีก ก็ใน10วิเนี่ยก็กลับมาทีก็เหมือนมี 2-3 ชีวิตนะครับผมเพราะว่า cooldown จะอยู่ที่ 60 วิ ทำให้เราเล่นหอสกายเนี่ยเอลของเราเนี่ยสามารถยื้อระยะได้นานขึ้น ครับผมแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว อาชีพ Sword Saint นะครับในการไต่หอสกายนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับอาชีพ Sword Saint นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับโดยผมจะอยู่ในอาชีพ Sword Saint เนี่ยอีกประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วก็จะกลับไป Assassin แล้ว ก็จะทำในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆเช่นการลงยอดนักผจญภัยหรือว่าการประลองชิงหนึ่งศึกชิงหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ทำแล้วเดี๋ยวจะมาลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อเสนอแนะนะครับหรือว่ามีคำแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ